ดม ดม สี่เบียร์สิพาเอารถสัปเหร่อไปส่งนี่
เอฟซีโทรมาว่าอันรถสิไปตอนเอออันแกว่ารถสิไปตอนไหนเนี่ยนะ โทรมาแล้วว่าหันนี่ลูกค้าก็เล้งเล้งมา
อืมเล็ก
อยากได้รถแห้ง กินมัดจำกันเลยได้อเฮา
แต่ยังอีกถึงเสียกให้คนละเกียรติบ่
<laughs> เสี่ยเบียร์กับท่านเดียวครับเบียกงานท่านแล้วนี่ ไปไปล้างรถแม่โอ้
ฮะ
ล้างรถแม่
มาล้างไปเลย
ฮะ ลูกค้ารับแบบนี้บ่ฟ้าวบ่
ภาพนี้เอาเอาแบบ เอาแบบนี้ด่วนด่วนครับ
ด่วนด่วนงานด่วนครับ
แต่ว่าอื่นๆหาตีหาครับตีหา
เอามาตกลงราคากันแม่นี่แม่
เขาเสียมให้เขาให้แก้เคาะ
แกเชื่อมเอง
มาตกลงราคากันนี่สัปเหร่อสิเหมารถเป็น
อ่านั่นเลยเจ้าบาทนี่
เออค่าเท่าไหร่จักบาท
ที่ได้ใกล้ถือ
ไม่
<laughs> บ่ได้ยินอีก
แม่ที่ว่าพวกเราที่นี่
เดี๋ยวนะที่เปลี่ยน
ลูกก็ต้องบอกดิเถอะวะไม่
เรา
โอ้น่ารักเลยว่ะ
เรายัง น้องยังไงดีบ่
โอ้
เนี่ย นี่ไง ดีดิ
เฮ้ยห่วย
อืม คือเดี๋ยวเอาอะไรดีๆมันจะต้อง
ย่างได้เหรอตัวนี้
ความแล้ว
พร้อมแล้ว เอาเท่าไหร่เราจะบาทในห้อง
กำลังตั้งไข่ นี่กำลังตั้งไข่อยู่นี่
ร้อยโลนี่
ร้อยโลสามพัน
ร้อยโลที่จริงกับร้อยโลละสามสิบกับสามพันแล้ว
สามพัน
เอาสามพันครับตกลงกันที่สามพัน
สามพัน
แต่ว่าไกลอีกเด้ไกลเฮ็ดเบิดอีก
ไกลอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอาแล้ว
ไกลเรื่องกับพ่อยเออไกลเรื่องกับพ่อยไกลไกลเรื่องกับพ่อยไกลตัวนึง เออแต่ค่าขับลงอีกเบ็ดอีกตัวนึง ถ้าเขาให้เอาเขาอีกนะหมูหน่อยตัวนึง
เนี่ย
เออแต่มาได้ง่ายมาถึงมาได้มาได้
อันนี้ต่อรองราคาอยู่ครับ
ถ้าเราสิพาไปเอาขั้นใหม่ครับสองแสนหาความทั้งเลย
สองแสนสาม
โอ้สองแสนสาม ความทั้งเลย
โอ้ อันอันที่ส่งรูปมาหันอยู่บ่
เออ
เออสองแสนสามพร้อมเด้อ
รุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นไหน
เสียดงามอยู่นี่ล่ะ
เอาขายมาขายเอาไปเอาเลยมาสั่น
ไปอยู่
ได้ปลาเราเคลียร์นี่คือก่อน เขาเอามากี่ทับอยู่เด้มันนี่ เราเอามาลงหันนี่
โอ้ไฟแดง
<laughs>
เสียดาย ตายได้ง่ายเลย
ตาย ปลาเราก็ซับเหลือนอนมารับแต่ละเขา
โอ้หกสิบแกขายยังขั้นยัง
เอา ขายแล้ว
ขายแล้ว
เออป้าเอาไปวังว่านก่อนมั้ง
ว่าหนาขายแล้ว แต่ว่าเกี่ยวใส่กัน
สายพันธุ์หนึ่งเนี่ยเบอร์ยังวะอยู่ที่ข้างโฆษณาแบบสองบอก สายพันธุ์
อันนี้ก็
อยู่ตรงหน้าท้ายโฆษณา
ทำแท่นเครื่องครับ ก็รอวันไหนว่างก็ ไปส่งรถสัปเหร่อครับ
พรุ่งนี้ครับ
ค่าที่เหลือค่าที่เหลือตกลงกันแล้ว
น่าจะพรุ่งนี้แน่นอนครับ
โอ้จะถอดใส่รถ
น่าจะพรุ่งนี้เลย
ครับถ้าผมตื่นทันนะ
เออกูเห็นเสร็จแล้วเหลือแต่
โอ้
ถ้าผมตื่นไม่ทันก็รอไปก่อน
รอไปก่อนครับงานผมเยอะ
มีแปดสี่ผม แปดสี่กันในล่างได้บ้าง
อันนี้ อันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงต้องถามสปเองครับเพราะว่า ผมก็บ่ฮู้ครับเห็นแต่มาต่อรองราคาที่เลือกกัน
เดี๋ยวมาหาอยู่นี่นะตา
บ่อันนี้ผมบ่ฮู้ว่าแท้บ่แท้อันนี้เขาเขาตกลงราคากันเองผมรู้น้ำดอก
อูนี่ อูนี่มีแต่สิบแปดมงกุฎอูนี่
เออ พี่ชูนี่
โอ้ใหญ่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวอย่างเดียวอูนี่
เอาตัวพุ่นออกก่อนมาหน่อย
ไม่ได้ตัว
นี่ฮะ
เปลี่ยนไปเกียร์ไปเลย
เขาสีฟ้าเฮ็ดบ่แม่นเขาสีฟ้าเฮ็ดฟ้าหยัง เขาส่งลูกค้าอีกต่อไปอีก ก็เลยว่าอ้าได้ได้ครับมื้ออื่นเช้าจะดึก
มื้ออื่นเช้าสรุปแล้วมื้ออื่นเช้าตะเดึกบ่
จะดึกครับจะดึก
มื้ออื่นเช้าตะเดึกครับ
จะดึก
ตั้งแต่ไกลวันตื่นหมดละ ต้องไปส่งก่อนร้อยโล
เข้าสลัวสลัวเนี่ย
เพราะว่าเสี่ยเบียร์ต้องกลับมาเฮ็ดงานอยู่อูต่อครับ
ไปหกโมงครับเจ็ดโมงพอดี
ไปหกโมงกับเจ็ดโมง
เมืองจะเลยหกโมงเช้า
ฮะ บ่ที่ได้มาแต่เช้านะ
เอา
ที่ได้มาแต่เช้าหาเธอได้มาทันตอนเขาขึ้นทะเลนะอันบ่ทันก็ว่าเป็นหยัง
โอ้หลับอยู่ภาคีก็ได้ดอกขาลง
แม่นบ่โอ้เดี๋ยวลัดทางลัดทาง
จอดขาลงก็ได้
เออเดี๋ยวลัดทางเลย
ตอนลงเอาบอกไปว่า ตอนลงตอนลง
นั่นละมา
แล้วบอกเขาบีบแต่เอื้อนนี่หรอ
แต่ดังอยู่ดอกของ
แต่ดังอยู่
ร้อน
แล้วจอดท่า นั่งอยู่ศาลาละ
อันใดก็บ่จักเด้อถามสัปเหร่อเอาเองเด้อครับเด้อผมก็เว้าตามเขา โอ้มื้อนี้ว่าสิให้มาผัดกบสู่กินอยู่โอ้หยังวะ
เอาหนุ่มมากเลยต้อนรับเขาหนุ่มอยู่
เดี๋ยวนี้ก็
แล้วโดนเมื่อวาน
เมาขนม
โมโต้บอกเว้ย
เอาหนุ่มมาก
โอ้
อยากไปเช้าเลยนะ
บ่เห็นบ่ลงคลิป
อุเห็น เห็นพาจนนั่งเบิ่งกับบักหิ้งอยู่นี่อยู่ โอ้สา ซื้อกบมาล่มตั้งหลายตัวแหม
เดี๋ยวตามันพบอะไรไม่เลย นี่มันมีต้มตุ๋นยกคอเลย เอาดึงออกเลย เรื่องมันแล้ว ยกคอ นี่ยกมาไม่ได้เฉยแล้วไอ้ว่า เอามาเอาดึงออก
เฮ้ยมันอยู่บ่ล่ะเนี่ย
พอให้ดูดิ
บ่
ไปเฝ้าถ่ายคลิปบ้านจบ
อ๋อ
โอ้โหรักไปบ้าน
โฮมเอ้ยโฮมเบิ่งในโฮม
รักแล้วรักอะไร
ซ้ำนี่
เพื่อยัง
แปดสิบเจ็ดกูอยากได้เพิ่แปดสิบสี่สิบเอ็ด กูใส่บ้านมันคือน่าเกลียดเลย
โอ้
เขามึงนะพอดีเลย
โอ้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 
อะไรฝรั่งหนีไล่เที่ยวนี้
เอา อันนี้ก็ต้อง ตามเจ้าของครับ สับเปลือขั้วแตกผ้าวาพี่น้อง สิตัวคือสิต้มกับบ่จักละบ่รู้น้ำ พอน้ำก้นเขาครับ <laughs> เห็นว่าป่าเรามี โครงการขั้นใหม่มานำเสนอแล้วสองแสนสามพร้อมที่เหลือว่าสั่น
อยู่ในกลุ่มเหมือนกันในกลุ่มเหมือนลง
บ่เขาส่งมา
เขาส่งรูปมาให้เบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่โทรมาบอกสองสามรอบพุ่น
สองแสนสามมาเลย
เออพร้อมใจเลยป่าเราบอกรับเบิด
เรื่องหัวยาวบ่
เออ
หรือท่านเลยลาก
หัวยาว
หัวยาว
แม่
พ่อสื่อ
โอ้
ซื้อ
ใช่ก็หางยกเรื่องอยู่ซื้อมันยังไม่วะ
พ่อสื่อเนี่ยหรอเสือแต่ท่านเลยกันเลยตัว
เสือหัวเหย้า มันเป็นตัวไหนเกษตรบ่ปะ เกษตรกระสอบ <laughs>
อ๋อเสือแต่ท่านเลยก็ได้ว่าแต่ท่านเลยมันงาม
เขาขายกู
ก็คือทั้งเบิดเลยล่ะสองแสนสามมันมาขายรถเกี่ยว
เกษตรมาพร้อมกระสอบครับ
เออสองแสนเฮ็ดนี่แหละเป็นรถเกี่ยวงามอยู่หลังไม่อยู่
จำท่านนี้บ่
เพียงสองสิบเลย
สักสัก จำสักบ่
มันก็ไม่กว่าแล้วเนาะ เกี่ยวเลยนั่นเลย
อืม เอาอีกแล้วเกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
เกี่ยวได้เลย
บ่มันตัวนี้
อืม
แต่เราเข้าไปซื้อเองเติมน้ำมันเกี่ยวเลยบอกหยัง
เออเกี่ยวเลย
เราเติมน้ำมันเกี่ยวเลย
ทำสองสิบส่วนเพียงสองสิบตัวนี้นั่น
เครื่องตัวเดียวกันนี่เลย
แม่นแดงตรง
แดงตรงๆป้อมเทเลอร์หัวเหย้าว่าซาน ปลาเราเอามาอีกแล้วครับท่าน จะเลยจะสนใจหรือเปล่า <laughs> อันนี้ใส่สายพานแล้ว โอ้มันใส่น็อตตัวนี้
ไอ้ที่อันยับรถห้องเฮา
ตัวนี้วางเครื่องแล้วครับ
บอกมัน
ทำแท่นเรียบร้อย
หนึ่งเจ็ดสาม เออสีได้นี่
เหลือ ทำกล่องตัวนี้
ยุ่น ยุ่น
ถอดอันนี้ออก
ขอเสียงน้อย นั่นไหนเวลาเราไปเยอะ
ทาเทอร์โบ
เออ ละมุนกลัว
อันนี้เป็น หก เอช นะครับ สองร้อยสิบ
ยูทูบก็ไม่ได้แดกนอนมาเลย รถขายเอาขายเอา
อาจารย์สถานที่เลยเอาเอาชั้นหลังหันใส่กัน บ่แม่นแต่ชั้นหลังมันนี่ชัวร์
เอาเดี๋ยวให้เขาเจ้าเฮ็ดเวียกครับบ่ค่อยอยากเว้าหยังหลายดอก เดี๋ยวเขาเจ้าสิให้ข่อย เขาพาว่าพี่น้องว่านำเขา
เขาว่าขายก็ขายน้ำเขาว่าซั่น
เออเขาว่าขายก็ขายนำเขา เขาว่าไปส่งก็ไปส่งนำเขาบ่รู้นำละ
แม่นบ่แม่นว่าซั่น
เออแม่นบ่แม่นถ้าจอบเบิ่ง ซ่อมเบิ่งไปเรื่อยๆครับ
ผู้ใดอยากรู้ก็ไปหาอันมันก็อันตออันตอรออีหยังนั่นตรวจสอบเบิ่งว่าซั่น
เออไปตรวจสอบเบิ่งถ้าเบิ่งเสาดมแล้วสิว่าจั่งใด อันใดก็แล้วแต่ครับ เป็นน้ำปลาเราทั้งหมดแหละอยู่นี่ <laughs> เราพาเว้า เอาคลิปนี้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง